สวัสดีค่ะ กาวจาก JWTECH นะคะ วันนี้กาวจะมาขอแนะนำหลักสูตร training และห้อง training นะคะที่ทาง JWTECH เราเปิดรับอบรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Delta นะคะ Mitsubishi ค่ะ Omron ค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นแบรนด์ Siemens นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถเข้าอบรมนะคะได้ที่ห้อง training นะคะของทาง JWTECH ได้เลยค่ะ สำหรับหลักสูตรที่เราเปิดสอนนะคะ จะเป็นหลักสูตร Basic PLC HMI นะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นค่ะ ซึ่งทางเรานะคะมีวิทยากรผู้ให้ความรู้ที่มากประสบการณ์ คอยให้คำแนะนำตลอดการอบรมค่ะ สำหรับผู้ที่เข้าอบรมนะคะ ทางเราจะมีชุด demo ให้ได้ทดลองใช้งานตลอดการอบรมเลยค่ะ และทางเรานะคะยังจัดอาหารว่างแล้วก็อาหารกลางวันให้อีกด้วยนะคะสำหรับคุณสมบัติผู้ที่เข้าร่วมอบรมนะคะ ควรจะมีความรู้พื้นฐานด้านการใช้โปรแกรม ทางคอมพิวเตอร์ พื้นฐานด้านไฟฟ้า หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าในโรงงานค่ะ ซึ่งห้อง training ของเราสามารถรองรับผู้เข้าอบรมได้หลายท่านนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากที่จะอบรมนอกสถานที่ทาง JWTECH เรานะคะ ก็เปิดรับอบรมนอกสถานที่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งผู้ที่เข้ารับการอบรม training กับทาง JWTECH เรานะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าจะสามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรม วิธีการหลักการไปประยุกต์ใช้ในโรงงาน เพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะเข้า training กับทาง JWTECH เรา หรือมีคำถามที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ อีเมล Line แอดหรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีและพร้อมให้บริการค่ะ ครบถูกเร็วดี ที่นี่ที่เดียวที่ JWTECH ค่ะ